ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่เดิมที่นี่ที่เดิมเห็นนี่พี่ดาว
โรงพยาบาลเอเชียของเรา
ชัดมากเป็นไงชัดมาก พบกับรายการ
ฮะ
Talk Tonight นะฮะ
Talk Tonight
ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยเวลาดีๆอย่างนี้สามทุ่มตรงนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะพี่ดาว
วันเสาร์วันเสาร์เราไม่เศร้าแล้วก็ชิลแล้วก็ฝนตกปรายพายุ่เมื่อไหร่จะไปเนาะ
ชิลมาก ใช หลายๆคนอาจจะแบบว่าไปเที่ยวเดินเล่นดูหนังฟังเพลง ไปทะเลหรือว่าไปนั่งคาเฟ่ชิลๆ
อืม
อันนี้คือได้หมดเลยนะคะ
อือหื อมันจะฟินอะไรขนาดนั้นเนาะ
ใช่ แต่ช่วงเวลาสามทุ่มเนี่ยต้องมาดูเรานะ เพราะว่าช่วงเวลาสามทุ่มอาจจะแบบบางคนก็อาจจะกลับมาบ้านแล้วอาจจะแบบว่าอยากจะพักผ่อนนอนชิลเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน
อ่า อืม เอามาฟังอะไรดูที่แบบมีอะไรน่าฟังเกี่ยวกับวงการศัลยกรรมของเราบ้าง
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าประเด็นในวันนี้เรียกได้ว่าใกล้ตัวแล้วก็เกี่ยวกับโรงพยาบาลเอเชียหมดเลย
อืม ยังไงอ่ะ
ก็ต้นอยากจะรู้พี่ดาวว่า
เจ้าหนูจำไม่ก็มา
SoYoung ไอดอลไง
อ่ะ
เออ อยากรู้ว่าทำไมถึงที่นี่ถึงมี SoYoung ไอดอลและไอดอลนั้นคือทำอะไรทำไมถึงได้สถาปนาตัวเองหรือเปล่า
อื
หรือทำยังไงถึงตัวเองได้แบบเป็นถึงไอดอล
ม อืมไม่ธรรมดานะจ๊ะ
อืม เออต้นต้นอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกันยังไงคะพี่ดาว
มาละ
ลองอธิลองอธิบายให้ฟังก่อน
อ่าก่อนอื่นนะคะต้องแจ้งอย่างนี้ว่า SoYoung เนี่ยเกิดจากศัลยกรรมตกแต่งโครงหน้ายุบโหนกตัดกรามกอกรามวีไลน์นะคะแล้วก็เอ่อไอดอลของซีซั่นหนึ่งที่ผ่านมาเราก็จะเห็นอายกตัวอย่างอย่างนี้
อือหือ ค่ะ อืม
น้องเดือนสุดสวยของเราอันนี้จะเป็น
อ่า
SoYoung ไอดอลซีซั่นหนึ่ง
คนนี้เคยเห็นในทางไลฟ์ไปแล้วนะคะ
ใช่น้องพึงพอใจกับผลลัพธ์ก็คือก่อนระหว่างจนมาตอนนี้สวยมากแล้วน้องเป็นแอร์โฮสเตสด้วยตอนนี้นะคะก็คือมีหน้าที่การงานชีวิตที่เปลี่ยนไปและประเด็นคือแฟนใหม่งานดีมาก
ตัวจริงน่ารักมาก อืม มันทำให้เขามั่นใจ
มันทำให้เขามั่นใจขึ้นใช่ซึ่งถามบอกว่าคนเหล่านี้มาได้ยังไงคนเหล่านี้ผ่านการคัดเลือก
จากที่เห็น อืม เลิศ
อ่าจริงๆของซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าท่านนะคะหนึ่งในนี้ก็จะมีคุณไหมแพรนะคะที่เป็นนักแสดงเอ่อดาวนักเอ่อนัก
อือหือ อืม นักแสดงช่องเจ็ดอือหือ
นักแสดงช่องเจ็ดนะคะซึ่ง เอ้ยวันนี้วันเสาร์วันเสาร์ละคร
อ่า
on ด้วย
ต้องดูต้องดูละ
อ่าต้องดูต้องดูเข้าไปดูการเปลี่ยนแปลงของน้องเออเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนนะคะแล้วก็ท่านหนึ่งก็จะมีคุณเดือนแล้วก็จะมีทั้งหมดอ่ะห้าท่าน
ดูเราก่อนอืม อืม อ๋อแปลว่าซีซั่นแรกไอดอลอ่ะคือ
มีไอดอลห้าท่านคัดมาจากสี่สิบคน
คือห้าท่านคัดมาจากทั้งหมดสี่สิบ
หนึ่งเป็นห้าในสี่สิบ ใช่ค่ะ
สี่สิบอ่า
ใช่แล้วก็คือผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการนะคะแล้วก็คณะทีมงานแล้วก็คณะผู้บริหาร
อือหือ อื
คือมันไม่ใช่ว่าแบบถูกจับแล้วโยนขึ้นมาไม่ใช่
ม อะไรอะไรที่ทำให้แบบว่า เอ้ย คนเนี้ยเป็นไอดอลอะไรอะไรที่ทำเพราะว่าที่เติ้ลเห็นเนี่ยคือทุกชิ้นงานของ SoYoung ที่โรงพยาบาลเอเชียเนี่ย คือดีหมดเลยนะ
งานดีบอกเลย
มันมันมันควรจะเข้ารอบหมดเลยนะแต่แต่อะไรที่ทำให้แบบคัดเลือกให้เหลือเพียงห้าท่านนี้ค่ะพี่ดาว
จริงๆเข้ารอบ การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปของเธอแล้วหลังจากที่ทำ
อ่า
SoYoung ไปแล้วเนี่ยเธอมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นชีวิตไลฟ์สไตล์หรือว่าแม้กระทั่งทรัพย์สินการงานหน้าที่การงานหรือว่าแม้ชีวิตครอบครัวคือการพัฒนาของการเปลี่ยนไปของ SoYoung ของเธอ
อือหือ อือหือ อ๋อ คือ คือเราไม่ได้ดูแค่การเปลี่ยนแปลงที่หน้าตาที่ทำไปแล้วศัลยกรรมไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เราดูถึงความเปลี่ยนแปลงแบบรอบข้างด้วยรอบด้านเลย
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า
อ๋อ แล้วอยากรู้อ่ะพี่ดาวว่า SoYoung ที่ทำไปเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยคือคือทำหมดเลยไหมตั้งแต่ยุบโหนกตัดกรามกอกรามวีไลน์หรือว่าเฉพาะส่วน
สามในสี่ค่ะ
อ๋อสามในสี่สามในสี่นี่คือแต่ละท่านต้องทำ
สามในสี่หมายถึงบางท่านก็เป็นยุบโหนกตัดกรามกอกราม
อือหือ
อ่าหรือบางท่านบอกว่าไม่ได้ยุบโหนกแต่ว่าตัดกรามกอกรามวีไลน์
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นคือถามบอกว่าบางท่านเลยอ่ะทำหนึ่งอย่างแต่อย่างเช่นอ่าน้องน้องคนนี้น้องคนอ่าน้องคนนี้
อือหือ อืมคนนี้
อ่าอ่าน้องคนนี้ยุบโหนกแต
อืม่
ที่คางเนี่ยขูดสารเหลว
อ๋อ
เอาเพราะฉะนั้นคือเขาจะเป็นยุบโหนกกับวีไลน์แล้วก็ขูดสารเหลว
ยุบโหนกวีไลน์แล้วก็ขูดสารเหลว
ใช่ ใช่ ค่ะก็จะเป็นก็จะเป็นสองในสามสองในสี่ซึ่งถามบอกว่าเขาก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของ
อืม
SoYoung
อือหือ
อ่าก็คือยุบโหนกคือตรงนี้นะคะเพราะตอนแรกมาน้องก็น่าดุมากแต่จริงๆน้องน่ารักมากนะแล้วพอทำเสร็จหน้าเหมือนฝรั่งเลยอ่ะ
อืม ค่ะ เนี่ยพอทำไปเสร็จแล้วดูแบวมากเออเออเหมือนลูกครึ่งพอทำเสร็จแล้วเหมือนลูกครึ่งเลย
ใช่ ใช่น่ารักมาก ซึ่งตอนนี้คือการพัฒนาของเธอเนี่ยที่ได้ศึกษาแล้วคือผ่านการสัมภาษณ์อ่ะ
อืม ค่ะ อือหือ
เธอเปลี่ยนไปเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเมื่อก่อนเธอประกอบธุรกิจก็คือเป็นเอ่อเป็นพนักงานเนาะ
อือหือ
ตอนนี้เธอกำลังผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ตัวเองแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์
ดี
ใช่ค่ะนี่คือการเปลี่ยนไปของโซยัง
จริงๆแล้วจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ใช่แค่เอ่อ SoYoung ไอดอลเนาะพี่ดาวเนาะลูกค้าที่รับบริการของโรงพยาบาลเอเชียเนี่ยแทบทุกท่านเลย
อืม
แบบเหมือนทุกอย่างดีขึ้นไปหมด
ใช่เดี๋ยววันไหนถ้าเจอพี่เป้าที่แบบกลับมาเนี่ยคือจะเปลี่ยนเพราะพี่เป้าจริงๆคือเป็นจะว่าเศรษฐีนีก็ได้พี่เติ้ล
อืม อันนี้คือเป็นอีกเคสหนึ่ง
เป็นอีกเคสหนึ่งที่เป็นลูกค้าแล้วคือบังเอิญรู้จักกันก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอกันที่นี่อีกครั้งนะคะเธอจะใช้เงินเนี่ยประมาณปีหนึ่งอะดูหน้าอย่างเดียวอะ
อืม ฮะ จ้ะ
สามแสนบวกบวก
โอ้โหราคาสูงมาก
ต่อรอบนะต่อรอบเพราะฉะนั้นคือเธอจะเก็บนั่นเก็บนี่เก็บโน่นแต่แบบ
อืม อืม หมดไปกี่ล้านแล้วครับคุณผู้ชม
กับเธอมีจนกระทั่งเธอมองว่าแบบเฮ้ยวันหนึ่งมันไม่ได้แล้วอะแล้วก็แบบไปหาข้อมูลมาจนมาเจอมามาเหยียบที่นี่แล้วก็มาเจอกันแบบอ้าวพี่เป้ามาไงเป้าเลยบอกว่าพี่ว่าพี่พอแล้วพี่อยากสวยแล้วจบว่ะ
เข้าใจ อืม ค่ะ อืม อืม
อ่าก็เลยเหมือนกับอ่ะให้ความความเข้าใจ
เลิกแล้วเลิกฉีดเลิกเติมจุกจิก
เลิก เลิกฉีดเลิกเติมคือตกลงเนี่ย
อืม
จริงๆต้องใช้ฟิลเลอร์หรือว่าเออเขาเรียกอะไรซิลิโคนที่ทำหลังคาบ้านก็ไม่รู้อะเพราะมันเยอะขนาดนั้นเลยจริงๆพี่พี่ถามจริงหมดหมดทีละสองแสนสามแสนนะไม่น้อยนะแต่โอเคเข้าใจว่าเธอมีฐานะ
<laughs> เข้าใจ ใช่ใช่ราคาสูงมาก
แต่พอปัจจุบันเนี้ยเธอทำไปแล้วน่าน่าจะประมาณเดือนนิดๆแล้วเดี๋ยวคงจะมาเจอกัน
อืมโหพี่ดาวต่อ
หน้าเธอเด็ก
ต่อให้ลูกค้าแบบมีเงินนะต้นว่าลูกค้าทำไปนานๆอ่ะถ้าไปฉีดฉีดฉีดอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอ๊ะบ้างแหละว่าแบบเอ๊ะทำไมฉันต้องเสียละปีหนึ่งเยอะขนาดนี้แล้วแบบมันต้องไปบ่อยมากเลยโรงพยาบาลแบบเออ
ใช่ เออ ก็ต้องไปเรื่อยๆอ่ะ
คือเป็น double double วี ไอ พี ไปแล้ว
เออเธอก็เลยมองว่าเออเอาให้มันจบแล้วกัน
อืม อืม
อ่าแต่ว่าเธอเธอไปหาข้อมูลมานะ
แล้วพอเลือกมาทำ SoYoung ก็คือจบจริง
อืมจบแล้วคือเธอบอกว่าเนี่ยคือใช้แสนกว่าบาทจบ
อืม ค่ะอือหือ
แล้วคือถูกกว่าที่ทำเคยมาทำปีคือทำมาทั้งปียังไม่ถูกืเท่านี้เลย
อ ม อือหือ
กับอีกแค่การทำครั้งเดียวพักฟื้นเธอใช้เวลาพักฟื้นประมาณสามวันคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ อือหือ
SoYoung น่าจะตอบโจทย์
พักฟื้นแป๊บเดียวพี่ดาวต้นอยากรู้อีกอย่างหนึ่งว่า
ใช่ เจ้าหนูจำไม่ก็มา
ใช่อันเนี้ยไม่เป็นคำถามที่อาจจะยังไม่เคยถามเลยนะเพราะว่าประเด็นนี้อยากรู้ว่าเวลาคนที่แบบทุบโหนกตัดกรามกอกรามวีไลน์ไปแล้วที่เราจะไลฟ์เวลาเราเห็นชิ้นกระดูกอย่างเงี้ยอยากรู้ว่า
อืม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 
ชิ้นกระดูกที่ถูกตัดออกไปอ่ะและไอไอส่วนที่มีอยู่อ่ะ มันจะสมานเองยังไงอ่ะหรือมันมันมีการมีการแบบสมมตินี่เป็นกระดูกเรา
อ่ะ
เราตัดออกไปยังไงแบบออกไปท่อนหนึ่งแล้ว
อืม
รอรออีกฝั่งซ้ายฝั่งขวามาเชื่อมกันหรือยังไงครับพี่ดาว
อ่าด้วยเทคนิคทีอันนี้คือเป็นเทคนิคเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวนะคะที่เคยบอกหลายๆไลฟ์คือ
เทคนิคเอกสิทธิ์หนึ่งเดียว
ถามบอกว่าทำไมกล้าพูดว่าเทคนิคเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวเราจดสิทธิบัตรเรียบร้อยนะคะด้วยเทคนิค Tcustomized นะคะ
อ่ามีการจดสิทธิบัตรด้วย จดสิทธิบัตรนี่คล้ายๆกับแบบมีลิขสิทธิ์ของตัวเอง
ถูกต้องแล้วคือสิทธิบัตรเนี่ยมีระยะเวลาเขาเรียกอะไรยาวนานเกินไม่ใช่แบบว่าสามปีห้าไม่ใช่นะคะคือของเราเป็นเอกสิทธิ์หนึ่งเดียว
อืม อ่า เลิศเนาะโอ้
ในประเทศและในโลก
เลิศ
เรามี certificate อย่างแน่ชัดนะคะโดยเทคนิคของอาจารย์
เลิศถ้าระดับโลกนี่คุณเลิศ
ใช่ค่ะว่าเลิศเลิศแค่นั้นไม่พอค่ะพี่เติ้ล
อืม
คือคนที่ทำยุบโหนกไปแล้วเราใช้เทคนิค
อืม
T ซิก Z ซิก Z คือการตัดแบบพิเศษของเราที่เป็นตัว
ทีซิกแซ
Z ศูนย์
จ้า
อ่าเหมือนกับเซเลอร์มูนที่มีตัว Z ตัวเนี้ยเกี่ยวไหม
อ่าเข้าใจเกี่ยวเพราะว่าอธิบายภาพแล้วเออเห็นชัด
เออ อ่าโอเคเซเลอร์มูนที่เป็นตัว Z พอเป็นตัว Z ตัวนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วด้วยเทคนิคของอาจารย์เองนะคะ
ฮะ อือหือ
มันจะทำให้ร่างกายเกิดการผสานเพราะว่าเนื้อเยื่อภายใต้ในร่างกายอ่ะเขาเกาะกันติดกันอยู่แล้วเขาจะค่อยๆดึงกันผสานด้วยเทคนิคของเรา
อ๋อเขาจะซ่อมแซมของเขาเองแต่ว่าเขาจะซ่อมแซมได้นั้นคือมันขึ้นอยู่กับเทคนิคของ
ใช่ ของอาจารย์ใช่ค่ะ
เอเชียด้วยของอาจารย์ด้วย
ซึ่งเป็นเคล็ดลับโดยที่เราไม่ได้ใช้กรูไม่ใช้
อ๋อ
plate ไม่ได้ใช้สิ่งแปลกปลอมไม่ใช้เหล็กน็อตยึดเพราะฉะนั้นคือคุณไม่มีสิ่งแปลกปลอมในร่างกายคือสมมุติว่าผ่านไปหนึ่งปีแล้วลองไปเอ็กซเรย์ใบหน้า
อืมอืมอืม ดีเนาะ
ก็ไม่พบ
ดีเนาะ
อ่า
คือถ้าหายสนิทอะปีหนึ่งสองปีอะ
โอ้ย
ต่อให้ไปเจอใครนะ
ไม่มีใครรู้
ไม่ไม่บอกคุณก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา
ใช่ก็เดี๋ยว
คนก็คิดว่าแบบเอ้ยไปโบท็อกมาแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยไปลิฟต์หน้ามาแน่เลย
อุ้ยโบท็อกเอออาจจะนึกว่าไปลิฟต์หน้า
ซึ่งแบบของพวกนั้นนะคือจิ๊บจิ๊บอ่า
อืม
อันอันนั้นอันนั้นมันก็ทำได้แต่อาจจะทำทำได้แค่เล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับเปลี่ยนมาก
ใช่มันก็เปลี่ยนได้ในระดับหนึ่งพี่เติ้ลแต่ถามว่าเปลี่ยนแล้วจบ
อืมอืม ใช่ใช่อืมนึกออกนึกออก
มันคือการตอบโจทย์แล้วก็เดี๋ยว อ๋อเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงซียัง
เออเลิศอ่ะชอบชอบ
SoYoung ซีซั่นหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเดือนตุลาคมเดี๋ยวเราจะมีการเฟ้นหาคัดเลือกนะคะโซยังไอดอลซีซั่นสอง
จ้ะ เอ้ย แอบบอกเร็วจังเลยแต่ว่าจะมีซีซั่นสองแล้วว่า
อ้าวบอกไม่ได้หรอ
อืมบอกได้ขนาดไหนก็พูดแล้ว
บอกได้นะคะก็
ใช่ซีซั่นสองจะเป็นยังไงครับพี่ดาว
สำหรับ สำหรับท่านใดนะคะที่เคยผ่านทำการยุบโหนกตัดกรามกอกรามวีไลน์หรือว่าศัลยกรรม
ฮะ
SoYoung หน้าปังหน้าเด็กนะคะก็ของโรงพยาบาลเอเชียสามารถส่งข้อมูลมาได้นะคะว่าเอ้ยพี่หนูอยากได้เป็นก็คือมีเขาเรียกเรามี
อือหือ อืม
gift voucher มูลค่า หกหมื่น บาท
gift voucher หกหมื่นบาทโอ้โห
แค่หกหมื่นเอง กับการเสียเวลาครึ่งวัน
ใช้คำว่าแค่มันเยอะมากค่ะครึ่งเกินครึ่งแสนแล้วค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นการขอบคุณ มันเป็นการขอบคุณนะคะที่เสียเวลามาถ่ายแบบแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ที่แบบ
ค่ะ อือหือ อือหือ
คุณทำศัลยกรรมไปแล้วชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะมาเล่าสู่กันฟังคือมันจะมีหลายๆท่านน่ะ
จ้ะ ก็แค่เป็นการแชร์ประสบการณ์
แค่นั้นแต่ว่าเราเราถือว่าเวลาของทุกท่านมีค่าและเราก็คัดเลือก
แค่นั้นเลย แล้วถ้าเราคัดเลือกคุณก็ได้เลยส่วนลดหกหมื่น
ได้หกหมื่น
โอ้ คุ้มมากๆเลยค่ะแม่
และเสียเวลาแค่ครึ่งวันเอง
ครึ่งวันด้วย
เพราะในการถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การสัมภาษณ์นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเราเชื่อว่าหลายๆเสียงหรือหลายๆท่านเนี่ยกำลังลังเลหรือกำลังมองหา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าคุณที่ทำไปแล้วน่ะ
อืม
คุณโอเค แล้วมันโอเคยังไงแล้วทำไมคุณถึงเลือกตัดสินใจเราใช่
ต้อง อยากให้มาแชร์กัน
เพราะฉะนั้นคือเราอยากได้เคสที่เรียกว่า
อืม
real
อื
real คือเราไม่ได้จ้างมาพี่เติ้ล
ม อืมเข้าใจ
คือพี่ดาวจะไปอ่านสมมติโรงพยาบาลเนี้ยมีอ่ะไปจ้างดาราก็ได้ปะ
จ้างใครก็ได้พี่ดาวแต่ที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยแบบ
อ่าแต่ถามว่าเราต้องจ้างเหรอ นี่เคสจริง
เฮ้ยเออมันคือเคสจริง
เคสจริงทุกคน
มันคือแบบ
คนนี้ก็จริง คนนี้ก็จริงมา
ถูกต้อง
น้องเดือนก็จริง
ต้อง ไม่ว่าจะเป็นแบบราคาเต็มราคาส่วนลด
ถูกต้อง
อันนี้คือเคสจริงหมดเลยค่ะคุณผู้ชมไม่มีการเมคเลย
ใช่ค่ะ เราถึงบอกว่าเคสรีวิวเราอะนับพันเคส
อืม
เราผ่ามาแล้วเกินหมื่นเคส เพราะฉะนั้นคือเราอ่ะเราเป็นบุคลากรภายในคนอาจจะมองว่าใช่สิพี่เราก็พูดได้แต่ถามบอกว่าณวันหนึ่งที่เป็นเคสจริงๆมานั่งคุยกับคุณ
สุด สุด อืม อืมอืม อืม
คุณจะไม่เชื่อเขาเหล่านั้นหรือ
ใช่ไม่หรอกเราพูดได้ก็ส่วนหนึ่งพี่ดาวแต่ประเด็นคือเราได้สัมภาษณ์กับลูกค้าจริงๆมาแล้ว
เราสัมภาษณ์ทุกวันพี่เติ้ล
ที่ที่ทำมาแล้วจริงๆใช่คือคือสัมผัสมาแล้วคุณผู้ชมมันก็เลยแบบเอออินว่ะแล้วมันก็เลยแบบว่าลูกค้าก็คือบอกเลยว่าที่นี่คือแบบ
และเราเห็นลูกค้าพอพันหน้าทุกวัน มันดี
ที่หนึ่งของประเทศไทยอ่ะในเรื่องของทำ
อืม
SoYoung
ใช่
คืออันเนี้ยลูกค้ามาพูดจริงๆแล้วก็ลูกค้าคือกล้าที่จะไลฟ์
ลูกค้าบอก กล้า
เฟซบุ๊ก เนี่ยไลฟ์สดเนี่ยบอกอย่างนี้ออกมาเลย
ไม่ว่าจะเฟซเขาเฟซเรา คือลูกค้ากล้าเป็นหนึ่งเสียงที่กล้าการันตีออกมาว่า
ใช่ ใช่
เฮ้ย มันดีพี่
ใช่คือของคือโรงพยาบาลเอเชียข้อดีคือว่าลูกค้าที่รับบริการไปแล้วอ่ะเลือกที่จะไปบอกต่อไม่มีใครหมกเม็ดนะคะ
หนูมั่นใจ นี่คือเหตุผลว่าเราเราถึงแบบ
ขายความจริง
เขาเรียกอะไร เราโด่งดังตลอด
ใช่โด่งดังมีชื่อเสียงตอนเรื่อยๆเรื่อยๆ search เข้าไปเลย
ใช่ Google Google อ่ะเข้า Google เลย ยุบโหนกตัดกราม
โรงพยาบาลเอเชียเออหรือว่ายุบโหนกตัดกราม
ถ้าเราไม่ได้ยืนหนึ่ง มายืนชี้หน้าพี่ดาวได้เลยค่ะอืม
ใช่ ค่ะอ๋อ
เราขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆ คือไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเองไปบอกต่อ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะในที่ไหนพันธวัฒน์คือเรามีหมด แล้วถามว่าอะไร
ใช่ใช่
ลูกค้าเขาพึงพอใจ เราก็เลยมองว่าเราเปลี่ยน
ลูกค้าบอกต่อไม่เท่าไหร่นะลูกค้าบอกต่อไม่เท่าไหร่มีแบบว่าจูงมือชวนเพื่อนมาทำด้วยพร้อมกันเลย
มีบางท่านที่พี่เติ้ลบอกบอกว่า
ก็มี
คือเฮ้ยจะไปทำโรงพยาบาลเอเชีย
ใช
เขาบอกเออฉันดูอยู่แกมาด้วยกัน
่ ใช
เอ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอ
่ ก็คือเป็นการชวนเลยง่ายมากจบปึ้ง
เจ็ดหมื่นสองจ่ายกันง่าย
ถูกต้องยุบโหนกกอกรามตัดกรามสบายมาก
ๆเออ ง่ายอย่างนั้นมาจากไหนได้ที่วันนั้นคุณเติ้ล
มาจากพี่เขามาจากมุกดาหารค่ะ
อ่า แล้วคือเธอจูงมือเพื่อนมาแล้วก็คือแบบเฮ้ยเธอฉันจะไปยุบหนกอะฉันจะไปทำโซ่ยางที่เอเชีย
ใช่น่ารักมาก ใช คือทั้งคู่มีความสนใจอยู่แล้วแต่ในความสนใจนั้นอ่ะหนึ่งหนึ่งท่านเนี่ยคือเริ่มจองแล้วอยากทำแล้วแต่แค่ก็แค่ไปชวนอีกหนึ่งท่าน
อ่า อืม
perfect อีกนั้นนะอีกหนึ่งท่านก็คือแบบก็ไม่ได้แบบว่ามีการเอออะอะไรเลยก็คือ
ไปสิเฮ้ยถ้าเอเชียฉันมา
เอ้ยก็ก็ไปได้เพราะว่าตามอยู่ตัดสินใจง่ายมาก
เฮ้ยมัน เออ มันเป็นอะไรที่ไม่อาจจะหาว่าเราโม้แต่มันเรื่องจริงเนาะ
เนี่ยแล้วเป็นใช่แล้วเป็นคู่เพื่อนคู่เพื่อนต่างวัยเป็นคู่เพื่อนที่คือก็เป็นคู่เพื่อนที่บอกได้เลยว่าทั้งสองคนอ่ะสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วติดตามอยู่แล้วแต่ก็ต้นว่าน่าจะเป็นศัลยกรรมที่
อืม เออ
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะเป็นศัลยกรรมที่แบบโหดสุด
ถามว่าโหดไหมก็อ่าสมมติว่าเรานึกถึงยุบโหนกตัดกรามกอกรามวีไลน์มันก็ใหญ่นะ
สำหรับเขานะพี่ดาวสำหรับเขาใช่ต่อต่อให้เขาเคยแบบอาจจะไปทำจมูกมาแล้วหรืออะไรแต่อันเนี้ยคือเป็นศัลยกรรมใหญ่ที่สุดของเขาของพี่ใช่ของลูกค้าสองท่านนี้เลยอืม
โอ้นี่ใหญ่ มันต้องมีการพันหน้าเลยนะ เออแต่ถามว่าเธอท่านหนึ่งทำไปแล้ว
ทำไปแล้วจบไปแล้วเราได้เจอแล้วด้วยเดี๋ยวเอ่อให้ให้หลัง
อาทิตย์หน้านี้เลยไหม
follow up แบบว่าให้เออให้นิดนึงให้เซ็ตตัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ
อืม พี่เติ้ลพูดว่าใช้คำว่าเซ็ตตัวนิดหนึ่งนะคะงอนก็เอ่อ่กรณีไม่ว่าจะทำศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็น
ใช
SoYoung เองนะคะหรือว่าศัลยกรรมใดๆก็ตามอ่ะส่วนหนึ่งเราต้องใช้เวลานะคะพี่เติ้ล
ถูก ใช้เวลาทุกอย่างใช้เวลาหมดเลยต่อให้ศัลยกรรมอ่ะพี่ดาวจะทำแบบเอ่อหนึ่ง
อืม อืม จะเล็กจะใหญ่ก็ตาม
หนึ่งครั้งจะทำกี่ส่วนก็ได้เลยในครั้งเดียวให้มันจบแต่กว่ามันจะเซ็ตตัวเนี่ยก็ใช้เวลาใช่ให้เวลาหน่อย
อืม มันใช้เวลานะ เพราะว่า ถ้าถามบอกว่าเพราะอะไรคือ
ร่างกายต้องฟื้นฟู
ร่างกายเรานะคะเขาจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ร่างกายเราจะพัฒนาเซลล์เพื่อเอามากลบเกลื่อน
เหมือนเวลาเรานี้เลยเนาะน้ำร้อนลวกบ้าง
ไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลพุพองเป็นหนอง
ถูกต้องผิวหนังอักเสบ
โฆษณาต้องเข้าแล้วล่ะ
ไม่ใช่สมมติอารมณ์แบบนี้เลยเหมือนกับว่าเรามีแผลถลงถลอกอะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์นั้นเลยก็ต้องให้มันสมานในตัวมันเอง
อ่า ใช่ค่ะ แต่ข้อแต่ข้อดีเท่าที่ฟังมาก็คือแผลเราอยู่เท่านี้เนาะอย่างที่เมื่อวานเราคุยกันใช่เราจะใช้ความกว้างของแผลประมาณ
เล็กมากเล็กมาก
ศูนย์จุดห้าเซน
ใช่ แล้วเวลาต้นเจอลูกค้านะบางครั้งไม่มองหน้านะคะ
มองแผลเลยจ้า
มองตรงนี้มองแผลก่อนว่าเอ๊ะหาแผลก่อนว่าเอ๊ะอยู่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งลูกค้าก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าแผลเล็กมากมองไม่เห็นและรักษาง่ายพอแบบผ่านไปสักแค่อาทิตย์หนึ่งแล้วกันบางคนก็เริ่มทา
เออลูกค้าตกใจเนาะ ทาครีมแล้ว
พวกอะโลเวล่าเจลแล้ว
อืม
พวกเอ่อว่านหางบ้างหรือว่าพวกครีมที่แบบลบรอยบ้าง
ค่ะ
อืมซึ่งฟังจากลูกค้าแต่ละท่านนะมันชิลมากพี่ดาวแล้วลูกค้าแต่ละคนบอกว่าโอ้ตอนที่ฟังอ่ะมันดูใหญ่เนาะมันดู
มันใหญ่
มันดู
ยุบหนกตัดกรามกอกรามวีไลน์อ่ะเออ
มันดูน่าจะเจ็บอ่ะเออเพราะมันเพราะมันเลาะข้างหน้าแต
อุ้ยแล้วก็มีพัน่ผ้าด้วยอ่ะเออ
ถูกแต่พอทำเสร็จแล้วคือทุกคนบอกว่า
เจ็บแค่นี้เหรอ
เออมันมันมันผิดคาดมันไม่ได้เหมือนที่คิดมาก่อนมันไม่ได้เหมือนที่แบบ เตรียมใจไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไหมแพรบอกว่าออกจากห้องไปทั้งๆที่ผ่าตัดไปสามอย่างนอนกระดิกเท้าคุณพยาบาลค่ะขอ
อืม อ่ะ
music หน่อยค่ะ
ชิลมาก
คือเดี๋ยวเธอเพิ่งผ่าตัด
เหมือนแพรชิลมาก
ไหมพี่ก็แบบหนูก็ลืมตัวว่าหนูเพิ่งผ่าตัดหนูรู้สึกว่าหน้าหนูอ่ะมันจะตุยๆเพราะมันบวมขึ้นแต่
ใช่
แต่มันชิวหนูก็กดกิ่งแล้วก็เรียกพยาบาลมาพี่คะขอเพลงฟังหน่อยค่ะซึ่งเธอก็ยังยืนยันว่าเฮ้ยมันชิว
ค่ะ อ่าฮะ ถูก มันชิลมันชิล
ทั้งๆที่แบบทั้งๆที่แบบมันเป็นศัลยกรรมใหญ่
อาจ อาจจะตื่นเต้นตอน consult หรือตอนที่แบบว่าเอ้ยกำลังกำลังเข็นเข้า
ก่อนเข้าห้อง
โออาร์
อ่า
อย่างนี้เตรียมตัว
อันนั้นก่อนเขาเอ้ย วันไหนเราพาไปนั่งคุยในห้องผ่าตัดไหม
ได้
เออ
ให้ชมบรรยากาศได้ใช่ไหมครับพี่ดาว
ใช่ว่าบรรยากาศห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลมาตรฐาน เจ ซี ไอ อ่ะมันเป็นอย่างไรไอ้ double door
เป็นยังไงเดี๋ยวเราหาเวลาเปลี่ยน location ให้
ใช่ double door ในแฮร์รี่พอตเตอร์กับ double door ที่นี่มันต่างกันไหม ใช่ไหมคะอ่ะเราจะได้รู้กันว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้ว
เออเออเออ มาดูว่าเติ้ลกับพี่ดาวจะแบบเดินเข้าไปหรือว่าขี่ไม้กวาดเข้าไป
และ และเราอ่ะไม่สามารถใส่ชุดนี้ได้นะ
อ่าเราต้องใส่ชุด โออาร์ชุดต้อง sterile นิดนึงนะคะเปลี่ยนตั้งแต่
ใช่เราต้องใส่ชุดต่างหากถูกต้องแล้วคือชุดเนี่ย ครั้งต่อครั้งนะ
เปลี่ยนตั้งแต่หัวจดเท้าเลย
ศีรษะเลย เสื้อคลุมต้องใส่หน้ากากต้องใส่คือเพราะว่าห้องเขาผ่านการ sterilize แล้ว
หมวกต้องใส่
ใช่
ค่ะเออ
นะคะ ก็เดี๋ยววันไหนอาจจะอาจจะไม่พี่เติ้ลไปพี่ดาวไป หรืออาจจะเป็นสลับกันไปคุยกับอาจารย์แพทย์กัน
อืมได้หมด
เนาะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าอ๋อบรรยากาศเป็นแบบนี้เองว่าทำไมคนถึงตื่นเต้นนักตื่นเต้นหนา
ใช
อ่านะเรามาแชร์ความประสบการณ์คือเราใช้ความ
่
real และเราใช้ความจริงที่แท้ true เล่าให้ทุกๆคนฟัง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคือ
ใช่แล้ว
สงสัยอะไรสอบถามทักมาได้เลย
ใช่คนที่ดูไลฟ์อยู่นะคะตอนนี้ก็สามทุ่มนิดๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับใครมีคำถามก็สามารถเม้นใต้ไลฟ์ได้เลยหรือถ้าอยากจะได้รายละเอียดที่ครบถ้วนข้อมูลที่แบบว่าละเอียดยิบๆสามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้นะคะแล้วก็แจ้งชื่อหรือจะทักไปเลยใน
อืม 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 อืม
inbox ก็ได้เช่นเดียวกันเอ่อ
กดผิด
กดผิดอันนี้เป็นอยู่ดีก็มีแก้วแตกค่ะคุณผู้ชม
กดผิดกดผิดกดผิด กดผิด
อ่ะก็ถ้าใครสนใจก็
พี่เติ้ลมีคนบอกว่าอยากรู้เรื่องดึงหน้า
สอบถาม ยังไงพี่ดาวอยากรู้ยังไงดึงหน้า
ตั้งไว้เป็น agenda ได้ไหม
ได้
และเราจะมาขยายความเรื่องดึงหน้า
ได
และเราจะเอาตัวอย่างเคสดึงหน้ามาให้ดูกัน
้ ประเด็นประเด็นเรื่องดึงหน้า
คือตอนนี้คนทักเยอะนะ
คือ คือเคยเจอแล้วเคยเจอเคสลูกค้าที่แบบมาทำตัวลิงไลท์ตัวฉายแสง
เป็นยังไง ค่ะ
แผลดีมากดีมากหมายความว่า
อย่ามาอวย
จริงเพราะว่าเห็นจริงเพราะเราเคยเจอแผลที่แบบไม่เนียน
เยินจริง ๆอืม
อืม อันนี้คือแผลเนียนนะคะคุณผู้ชม
คือเราต้องบอกก่อนว่า พี่เติ้ลกับพี่เติ้ลจริงๆอยู่วงการความงามมาเกินเจ็ดปี
เก้าปี
เก้าปี
ปีนี้ปีที่เก้า
อ่า เห็นไหมคะแต่ของพี่ดาวอยู่ศัลยกรรมความงามมารวมๆกันประมาณหกเจ็ดปี
อือหือ จ้ะ
อ่า แต่ว่าของก่อนหน้านั้นพี่ดาวอยู่โรงพยาบาลสุขภาพ เพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจเรื่องของการโรงพยาบาลนิดนึงอ่า
จ้ะ อืม
แต่ว่าของพี่เติ้ลเนี่ยจริงๆอยู่เป็นกูรูความงามก็ได้นะ
สกินหัตถการศัลยกรรมเคยมีบ้างแวบๆค่ะอืม
ใช่ อ่าซึ่ง เธอก็เคยเห็นว่าศัลยกรรมที่แบบเย็บดึงหน้าเป็นยังไงทำนี่ทำเป็นยังไง
เคยเห็น
เคยเข้าห้อง โอ อาร์ เองด้วยใช่ไหม
เคยเข้าเอง
อ่า เพราะฉะนั้นคือเราสองคนก็ถามว่าที่เอามาแชร์กันมันเป็นเรื่องที่แท้ทรู
ใช่
นะ แล้วบางเรื่องเนี่ยเราดึงมาจากคำถามของคุณลูกค้าเอง
ใช่ อันนี้คือไม่ได้นั่งเทียนพูดหรือคิดเองนะอันนี้คือที่พูดได้เนี่ยคือแบบว่า
ไม่ นี่ก็บิวตี้กูรูนะ
ประสบการณ์หมดเลยเพราะว่าเราเคยเข้า
ใช่
โอ อาร์ เราเคยเห็นลูกค้าดึงหน้าเราเคยเห็นลูกค้าทำหน้าอกเคยเห็นลูกค้าดูดไขมันแบบโอ๊ยทุกอย่าง
สนุกแล้วเราก็จะหิวแบบ อือหือ คอหมูย่างออกมาเลย
ใช่เราก็จะชาบูทุกวัน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ส่วนที่ที่พี่ดาวบอกเรื่องดึงหน้าเนี่ย
<laughs> จ้ะ ก็เก็บไว้ก่อนดึงหน้าแล้วกัน อ่าลูกค้าทักไว้
เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่า
เดี๋ยว Talk Tonight มาคุยให้
มา แชร์ประสบการณ์เรื่องดึงหน้าให้ฟังว่าเฮ้ยเวลาดึงหน้าแล้วเป็นยังไง
อืม มันเป็นอะไรแล้วดึงเนี่ย Mid Face All Face หรือว่าอะไรยังไงอะมา
ถูกว่าหน้าตึงจริงไหมหน้าเด็กจริงหรือเปล่ามันโกงอายุได้ไหมนะคะแล้วแตกต่างกับ SoYoung ยังไง
อืม เออพูดดี
อ่า แตกต่างยังไงเพราะว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากนะคะแต่แตกต่างกันยังไงมันใกล้เคียงกันตรงที่หน้าเด็กไงพี่ดาวแต่ว่าความแตกต่างเดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาพูดในใน
เนาะ ใช่
Talk Tonight นะคะ
ขึ้นอยู่กับเหตุและผลละกันเขาเรียกอะไร
ถูกต้อง
มันทำให้ออก result มาใกล้เคียงกัน แต่ว่าอ่ะ
ใช่แล้ว
ติตะตะไว้ก่อนนะคะ กรณีศัลยกรรมดึงหน้าอ่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องดึงหน้าวันหลังให้นะคะ
อ่าใช่ สำหรับวันนี้ก็พรุ่งนี้เป็นอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อนนะพี่ดาวเนาะ
แต่พี่เติ้ลจะไม่มาเหรอ
ก็อยากพักแต่ก็มาได้
เพื่อคุณผู้ชม เอาเนอะเออ
ได้อ่ะก็มาพบกันในวันมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะสำหรับยังไงก็ฝากติดตามด้วยรายการ
วันอาทิตย์
Talk Tonight ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเอ้ย
ค่ะ ถูกแล้ววันจันทร์ถึงอาทิตย์
ขอโทษค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อ่าทุกวันเวลาสามทุ่มตรงเป็นต้นไป
ใช่เราจะมาส่งพวกคุณเข้านอนนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับศัลยกรรมหรือความเคลื่อนไหวต่างๆที่เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
ทางเพจ ใช่ทางเพจของโรงพยาบาลเอเชียนะคะ ถูกต้องวันนี้ต้นกับพี่ดาวก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในครั้งวันต่อเอ้ยในวันพรุ่งนี้วันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะนอนหลับฝันด
Good night ค่ะ
ี ฮัลโหลฝันดีค่ะจุดไหนงงง
<laughs>